ทุกคนมาถึงอีกสถานที่หนึ่งแล้วนะคะ ห่างจากวัดแค่ 1 กิโลเท่านั้น เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปต่อ ป๊าด นี่ ถามว่าวันนี้ในการท่องเที่ยวเราใช้งบเท่าไหร่ บอกเลย ไม่เยอะค่ะ <laughs> เราใช้งบไม่เยอะเลย จริงๆ เมื่อกี้เราทำบุญไปกับตามกำลังปัจจัยศรัทธานะคะ ทำบุญกับหลวงพ่อบริจาคเสร็จแล้วก็ให้กับพ่อๆนะคะ คุณปู่คุณพ่อเพิ่นมาเล่นเครื่องดนตรีไทยต่อท้ายนะคะ ก็เลยซอยเพิ่น อันนี้เราก็มาต่อที่สวนสัตว์เขาใหญ่ค่ะ บ่เคยมาจักเทื่อ มาอยู่นี่หลายรอบแล้ว ก็สิแวะมา มีค่าเข้านะคะ อยู่นี่
เฮ้ย เขา พี่ไก่ไม่อยู่ไง
ใครอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ แฟนเขาไม่อยู่ ของไอ้เต้ยมา เดี๋ยวเต้ยมาเอาพี่
ขอบคุณค่ะ
คนเท่าไหร่
150
อันนี้
ไปจำคูปองไปแลกอาหารสัตว์
อ๋อ ค่าเข้าสวนสัตว์เรานะคะ ก็คือคนละ 150 นะคะ
นี่คืออะไร
ไหนอะ
นี่มาครับ
โบนันซ่าเหรอ
โบนันซ่า
โบนันซ่า
ดูแครอทป้อนน้องได้นะคะ
<laughs>
ชุดละ 50 บาทค่ะ
ร้อนร้อน
ต้องไปรับมาแลกกัน
ไม่ได้ เข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง อ้าย น้องม้าแคระ ยีราฟเหรอ บ่แม่น อ๋อ อันน่าคาปิบาร่า เฮ้ย ทำไมนอนอยู่นู่นน่ะลูก โอ้ เฮล ดีดแฮง ตัวนี้ดีดคัก
ไม่ใช่เติมเยอะ
<laughs> น้องคือสิดีดแฮงอ่ะ เอา ทำไมไม่ให้อาหาร อ๋อ ดีดมากลูก เอาวิ่งต่อ วิ่งต่อ ต้อนรับแขกดีจัง น่าจะจับได้แล้ว เฮ้ย อุ้ยจับได้ทุกคนน้องเชื่องมาก ดูดิอ่ะนะวิ่งต่อ ดีดมาก
เป็นเดินอ้อมอ้อมหนึ่งเขา
โอ้อีนะ อันนี้เป็นน้องกวางนะคะ
น้องหมู
เฮ้ย หมูแคระ
ทำเพิ่มเยอะเลย เป็นสิงโตลูก เป็นสิงโตหรืออะไรวะ ดูน่ารักมาก ดูหน้าดิ
ลิงกระรอก เฮล เฮลเฮล มันตัวเล็กมากเลยอะ
ลิงกระรอก
น้องลิงกระรอก
ดูตาดิ ตาเหี่ยวมากเลย ดูกระรอกกระรอกก่อน ดูดิเหมือนคนแก่เลย
เหมือนมากทุกคนเพิ่งเคยเห็นตัวนี้
ดูหน้าเหมือนคน
เฮล มันไม่โฟกัสให้อ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย แล้วน้องคือต้อนรับคนดีมากเลย
ดูหน้ามันเลย
ดูดิ เรามาหาน้องแล้วน้องก็เดินมาหาเราใกล้ๆ เฮ้ เหมือนคุณลุงที่แบบเกหัวแก่แต่หัวล้านอะ
เหมือนขุนลาง
<laughs> เออ นี่ ดูน้อง นั่นคือสิงโตขาวใช่ไหม ไฮ
มันกะทิ
เหมือนกะทิกับกาโตะเลย เฮลเฮล แมวแมวแมว แมว
แมว
อุ้ย น้องแมวยักษ์ ดูน้องเชื่องมากทุกคน อันนี้ให้อาหารน้องได้ใช่ไหมคะ
จะมีกิจกรรมเข้ามาถ่ายรูปกับน้องได้ ตรงนี้เฉพาะผู้ใหญ่นะคะ ด้านนู้นป้อนนมได้ เด็กๆก็เข้าได้
อ๋อ
จะมีสองไซส์นะคะ อันนี้จะใส่ อันนี้น้องอายุ 11 เดือน ด้านโน้นอายุ 3 เดือนค่ะ
โห 11 เดือน
ซึ่งเด็กๆเราก็อุ้มได้ป้อนนมอุ้มได้ ถึงด้านนี้อุ้มไม่ได้แล้วจะถ่ายรูปได้อย่างเดียว
ไม่พูดละ
เธออุ้มไหม
อืม
ถ้าอยากอุ้มต้องด้านนู้นค่ะ
กลัว
อื มีคนกลัวงูแล้วหนึ่ง <laughs> อุ้ย ดูดิทุกคน ดูน้องนอน ถือว่าเราใกล้ชิดสัตว์มากเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้นี่เราสามารถที่จะเข้าไปถ่ายรูปกับน้องได้ แล้วก็มีป้อนนมน้องด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าให้ถ่ายรูปกับนก ให้อาหารนก โซนนู้นจะเป็นโซนสัตว์เลื้อยคลาน
ขอพักก่อนสัตว์เลื้อยคลาน
ก็บรรยากาศ
นกขาวมาก
นกอันนี้แม่ที่มาปบมือเรามันก็เสียอันนี้ฟลามิงโก้
นกแก้วสิ
เราเข้าไปได้นะแต่ไม่เข้าดีกว่า <laughs> ไม่แล้วขอได้อยู่
ต้องซื้ออาหาร
ขอถ่ายรูปแล้วก็อันนี้แต่เราไม่เข้าดีกว่า เราเป็น feel แบบเน้นเดิน เพราะว่าภูเขาลูกนี้กว้างมากทุกคน เราต้องเดินอ้อมเขาลูกหนึ่งเลยนะเนี่ย ว้ายสิงโตเยอะมาก แล้วน้องตื่นมารับแขกด้วย
อยากกระโจน
อันนี้สิงโตผสมเสือเหรอ เฮลโย
Good morning.
Good afternoon. Hello. Hello baby. Hello. Hello baby. Hello. แหมเชิดเลยนะ ถ่ายรูปนี่เชิดเลยนะ แหมถ่ายรูปเชิดเลย หล่อเลย เก๊กหล่อ โอ้โห ถ้าไม่มีโกงนะ เฮล ฮัลโหล เขาเห็นเราใช่ไหม <laughs> ไปแล้ว อุ้ยมีสองตัวอีกตัวหนึ่งนอน ดูสิทุกคน น้องแบบนั่งต้อนรับดีมากเลยทุกคน อันนี้เอี้ยงนี่
ใช่บักโจน
เอออีหลี
ใช่ไหมไม่ใช่อะไร
ตัวอย่าง อ๋อ
โอ้นู่นไงนอน
และคุณ
นู่นนอน
นอน ตอนนี้เขานอนกลางวันอยู่
ตัวนึกว่างู
ไม่ใช่
หนูอะไร
นะ
น่าเจอ
มันมีสัตว์ให้ดูเยอะอยู่เยอะมากอยู่นะ
แม่เขาแยกเป็นตัวหัว
เออ
ตัวมันสักกันหน่อย อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอ้ยจิ้งจอก น้องน่าจะนอน
นู่นข้างใน
โอ้ หลับแล้วอุ้ยเยอะอยู่นะสามสี่ตัว
หนึ่งสองสาม สี่
อันนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศประมาณนี้ให้ดูนะคะใครอยากมาก็แวะมานะคะ อยู่ไม่ไกลนะคะ แวะมาได้ห่างจากวัดแค่1 กิโลเอง มีกิจกรรมเยอะใครอยากถ่ายรูปกับเสือสิงโตสีขาวนะคะ ก็แวะมาได้ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ จบทริปของเราในวันนี้เสร็จจากนี้เราก็จะกลับไปนอนนะคะ <laughs> พักผ่อนต่อไปค่ะ ส่วนสิไปใส่มาใส่อีกอะ จังรอติดตามวันต่อๆไปนะคะ ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย